สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรพาเพลินนะครับวันนี้แบ็คแคทเกษตรพาเพลินนะครับพาผู้ชมทุกท่านครับมาอยู่กันที่ ตำบลกรุงชิงนะครับอำเภอนพิตำนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เรามาติดตามนะครับการใช้งานของปุ๋ยแบล็คแคทนะครับที่ให้ความสมบูรณ์นะครับกับต้นทุเรียนนะครับ หลายๆส่วนเลยหลายๆส่วนแล้วก็วันนี้มาที่ประทับใจในส่วนของพี่สายันนะครับวันนี้ให้ดูที่โครงสร้างใบเป็นหลักเลยนะครับ เดี๋ยวน้องเพนแพนขึ้นไปดูเลยครับ วันนี้นะครับต้นใหญ่ใบหนามาเต็ม นะครับ และให้ดีนี่ครับนี่ไฮไลท์ของสวนนี้เลยนะครับ เรื่องของความสมบูรณ์ทางใบนะครับเขาก็ไปช่วยในเรื่องของกระบวนสะสมอาหารนะครับในเรื่องของปรุงอาหารนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเกษตรกรบอกว่ามาแปลกๆเลยครับ ทางนี้เลยครับนี่ครับดอกมาเป็นหางแย้นะครับ แต่นี่ ดอกรุ่นถัดไปมารอเลย นะครับ นี่คือแสดงให้ถึงความสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการสะสมอาหารนะครับไม่มีในเรื่องของการแย่งอาหารกันระหว่างดอกชุดใหม่ชุดเก่านะครับ หลายๆสวนหลายๆต้นนะครับส่วนนี้นะครับแล้วก็ของพี่สายันเลยที่เดิน ใช้งานของปุ๋ยแบล็คแคทเรามาตลอดนะครับ ลูกมานะครับ ดอกตามมานะครับยอดตามมานะครับไม่มีเรื่องของการกดยอดในเรื่องของการแย่งอาหารเลยนะครับ ก็สำหรับส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะสร้างความมั่นใจนะครับให้กับเกษตรกรนะครับ แล้วก็สร้างความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของการสะสมอาหารที่ดีนะครับของลำต้นแล้วก็ทางโครงสร้างทางใบต่างๆนะครับ ผลที่ออกมาชัดเจนนะครับ หางแย้ ดอกชุดใหม่มานะครับไม่มีเรื่องของการแย่งอาหารเลยนะครับ เนี่ยครับให้ดูดอกชุดใหม่นี่ที่มือผมได้เลยครับ นะครับ มาเลยครับแค่ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี่ครับเป็นชุดหางแย้นะครับ แล้วก็มาอีกเรื่อยๆครับมีตาปูมาอะไรแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดอกรุ่นใหม่นี่ครับทุกกิ่งทุกแขนงนะครับนี่มาเลยนี่ข้างบนนี่มาครับ ยิ่งด้านบนเนี่ยจะเห็นชัดขึ้นเลยนะครับที่ดอกชุดใหม่มานะครับ นี่แหละครับคุณสมบัติเด่นๆของแบล็คแคทนะครับที่ช่วยเรื่องของการสะสมอาหารให้กับต้นพันธุ์นะครับ ก็ฝากเกษตรกรนะครับที่ ทำการเกษตรต่างๆนะครับวันนี้แบล็คแคทนะครับสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของกลุ่มทุเรียนหรือพืชชนิดอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับก็ฝากเกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้แบล็คแคทเกษตรพาเพลินนะครับขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ